สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ผมจะมาขอนำเสนอ เหรียญเจริญพร3หลวงพ่อทองสุทธสีโล นะครับ นะฮะเป็นเนื้อชนวน นะครับ เป็นพิมพ์เจริญพรล่างขอบเรียบ นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ที่นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับสาเหตุที่ผมนะฮะ นำแต่เหรียญนะครับหลวงพ่อทองเนื้อล่างๆนะครับมาลงใน Facebook นะครับใน สื่อต่างๆนะครับหรือใน YouTube นะฮะ ก็ผมอยากจะให้นะครับความสำคัญกับเหรียญเนื้อล่างๆนะฮะที่มีราคาเช่าหาไม่แพง นะครับแต่ถูกมองข้าม นะครับ น้อยคนนักนะครับที่จะมารีวิวและนำเสนอ นะครับ นะแต่อีกมุมหนึ่งนะฮะผมคิดว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะเหรียญเนื้อทองคำ เนื้อเงินหรือเนื้อนวะนะครับ หรือแม้กระทั่งเนื้อที่ลงยา นะครับเป็นรุ่นพิเศษต่างๆนะครับ ทุกๆเหรียญนะฮะ ต่างก็ผ่านนะฮะพิธีพุทธาภิเษกนะครับซึ่งมาจากนะฮะมณฑลพิธีวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาในวันที่30 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2565 เหมือนกันนะฮะปลุกเสกนะฮะโดยนะฮะหลวงพ่อทองเหมือนกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมไม่คิดที่จะอายเลยนะครับที่จะมีแต่เหรียญเนื้อล่างๆนะครับเพราะพุทธคุณนะฮะก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ดูดิฮะความสวยงามของเหรียญนะครับ ไม่น้อยหน้าใครนะฮะ คุณป๋องสุพรรณนะครับ PSGA นะครับได้ รังสรรค์นะฮะโดยคุณเอพุทธศิลป์นะครับ ร่วมกันนะฮะรังสรรค์งานนะฮะชิ้นนี้ขึ้นมาความสวยความคมนะครับ โอ้โหน่าเก็บไว้มากจริงๆฮะดูสิฮะ นะฮะ มีความรุ้งนะฮะของสีของเนื้อนะครับ รอบๆเหรียญนะครับวาวนะครับ สวยงามมากเลยด้านหลังนะฮะต่อกรรมการนะครับ นะฮะแล้วก็มีโค้ดนะครับวบร.วัดบ้านไร่นะครับเหรียญนี้ครับผลิตนะฮะ 2,515 เหรียญตามพศนะครับตามพศของเหรียญที่ทำการสร้างเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยงาม นะฮะ นะครับบักเลขโค้ดนะครับ2364นะครับ เห็นไหมฮะเจริญพรล่างนะฮะถือว่าเป็นเจริญพรที่หนุนนำนะครับผู้ที่ครอบครองนะฮะ ทำให้นะฮะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สวยงามนะฮะขอบเรียบดูความวาวของเหรียญนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้เก็บหาไว้นะฮะซึ่งราคายังไม่แพงนะปัจจุบันนี้เนื้อชนวนนี้ก็ราคา หลักร้อยกลางๆนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถ รักย่อมเข้าใจรัก ฝากเก็บไว้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ